คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีภาพ เสียง เนื้อหา และพฤติกรรมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ตกไหมไม่พูดอ่ะไม่พูดแล้วให้กูพูดทำไมอ่ะก็พูดดิมึงไม่พูดอ่ะมึงอะไรกูพูดเองต่อแหละถ้าอยากดูไปเรียกป๊ามามาดูด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องพวกเราครับแป๊บดูแป๊บดีแป๊บดาแป๊บดูแป๊บดีแป๊บดีแป๊บดูแป๊บดูเหนื่อยแล้วเหนื่อย
นี่ ทุกคนอาจจะรอตรงนี้อยู่ จับกล้อง
แป๊บดีแป๊บดูแป๊บดีแป๊บ
จับภาพไปเลย นี่ ทุกคนอาจจะต้องการอยู่
แต่
สิ่งที่ทุกคนต้องการ
ไอ้ห่าเสียเวลากับมึงมาทั้งวันและกว่าจะมาจนมืด
นัดกอง8 โมง
ตอนนี้กี่โมง
6 โมงเย็น
โอ้โหกูสายขนาดนั้นเลยกูสายขนาดนั้นเลย
ไอ้ห่า
ทำอะไรมา
รอแฟนแต่งหน้าดิ
ทำไม
ไม่ใช่แต่งโคตรนานมาแต่งมาตื่นมาแต่งตั้งแต่ตี 5ไอ้เหี้ย5 โมง
นี่นอนกี่โมงเนี่ย
5 โมง 5 โมง 5 โมงกูเพิ่งถึงเนี่ย
แล้วเรามาที่นี่มาทำอะไร
ขนาดนี้ไม่มีอะไรทำจากว่ามึงอยากลองแต่งหน้าดูว่าล่ะมึงจะได้รู้ว่าเขาเป็นยังไงทำไมเขานาน
มึงจะได้เข้าใจชีวิตเขาไงว่าแบบ
เอาละ แต่มันแต่งตั้งแต่ตี 5นะ
ก็เราก็ลองดูก็
ตี 5
ก็ลองดูเผื่อมันนานนะ
เราอาจจะเสร็จตี 2นะ
ไอ้เหี้ยแต่งแบบเล่นงิ้วเลยอะเล่นงิ้วอะ
นี่อ่ะ
เล่นงิ้วอะ
ใส่หมวกอ่ะ มันเป็นคลาสสิก
คือ สรุปเราจะแต่งหน้ากันใช่ป่ะ
แต่กูว่าแต่งธรรมดานี่มันง่ายไปว่ะ
กูว่านี่ดีกว่าที่นี่ห้องนี่มีไฟ
ไฟเยอะอยู่แล้ว
ไปเยอะ
ไฟลอยไฟ
ไป
ก็ กูว่านี่ไหมเรามาเปิดแสง สีน้ำเงินไหมสีน้ำเงินแล้วก็มาสลับแต่งหน้ากันเพื่อเพิ่มความยากให้เขาหน่อย แต่เดี๋ยวจะ มีตัวอย่างมาให้ดูว่า
ต้องแต่งแบบไหน
ว่าต้องแต่งแบบไหน
แต่พวกไม่เคยแต่งหน้าไม่เคยทำอะไรเลย
จะพูดคำหยาบจะพูดคำหยาบจะพูดคำหยาบ
เยาวชนนะ
มีคำถาม แต่งกันหมดทุกคนเลยเหรอ
แต่งทุกคนเดี๋ยวจับคู่กันจับคู่แบบ
แล้วถ้าเกิดคนที่ยังไม่มีแฟนนะ
เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยว
เกี่ยวอะไรก็เขาจะแต่งหน้า
ก็ไม่อยากเข้าใจผู้หญิงอะ
ก็มึงมีแฟน มึงมีแฟน นั่นแหละเดี๋ยวเราจะโอนออกจับฉลากกัน
ก็
โอนออกจับฉลาก
นี่จับเลย
มา
จับเลย
เนี่ยเอาล้วงมึงล้วง
โอ้ยฉุบ
มึงคู่ใคร
ผู้พล
อ่ะล้วง
ผู้พล
อ้าวล้วง
ผู้พล
ผู้พลหมดเลย
อ่ะไปโอนออกกันว่าใครคู่ใครแล้วจะแต่งหน้าให้กันไปครับ
ตกลงจับฉลากหรือว่าไม่ออก
โอนออกอ่ะครับเดี๋ยวเราจะมา โอนอยตุ่มกัน มา
ปล่อยยิงโก
มา โอนอยออก
ชุบ โอ้ยโอ้ย
โอนอย
น้อย
ไม่ มึงไม่ทำ
เขาสะบัดกันมันก็สะบัดด้วยโอ้น้อยออก เฮ้ย
สงสัยอยากโดนตบสงสัยอยากโดนตบ สงสัยอยากโดนตบ
สงสัยอยากโดนตบเอาซะหน่อยไหม เอามาโอ้น้อยออก อ่ะอ่องแยกก่อนแต่ใครออกต่อไปก็คู่อ่องโอ้น้อยออกอ่ะคู่อ่อง แต่คู่อ่องพล
คู่แม่งเงี้ย
พลคู่ของ เดี๋ยวเราตัดเข้าไป ในเกมมาเลยไป ค่ะ
อ้าว
อ้าว
เปลี่ยนวลีแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาเข้าเกมกันแต่มันมี2ทีมใช่ไหมเราจะมาปล่อยชุบกันก่อนว่าทีมไหนก่อน ใครเป็นตัวแทน มา เอายิงชุบ คนละมุกอ่ะ
คนละเวแล้วคนละเวแล้ว
เอายิงชุบ
อ้าว
ก็แพ้ก็เริ่มก่อนก็เดี๋ยวทีมมันก่อนวันนี้เราจะมาแต่งหน้าในห้องสีน้ำเงินใช่ไหมเดี๋ยวจะทำการดีดนิ้วเพื่อเปลี่ยนสีไฟนะ ยัง ไม่ได้ดีดเลย โดนสับหลอกโดนสับหลอก 1 2 3เปิดไปครับเดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากันนะครับ
แล้วตอนนี้เราได้แบบมาแล้วนะมาเริ่ม แต่งกันเลยว่ะใครก่อนดี
นั่นน่ะสิ
ไปยิงฉุบมา
ที่มันยังฉุบอยู่ในทีมเลย ปะโปะปะ
ดูทีมกู
กูปวดแขน หนึ่งสองสาม
เอ้ย
ไป
กะโหลกกะโหลก
เล่นลิ้น
เดี๋ยวคอยดูอีเราแค่มองหน้ากัน
แต่งก่อนอยู่เฉย นี่นะนี่แบบของเรานะ
ไกลอีกปั๊บ ได้แหละ
ผมมึงจะแต่งได้เหรอวะ
ไม่ได้หรอ
นะไม่ได้นะ
กูรู้ดอกตรงแล้ว
ต้องเริ่มอะไรก่อนวะ
กูรู้ดอกตรงแล้ว
ใช่เปล่า
ซุปหน่อไม้
หน่อไม้ จิบอะไรอ่ะมั่วป่ะน่ะ
มั่ว
อะไรวาซาบิอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันแสบจมูกนะ
มันคืออะไรอ่ะ
คนละอันเปล่า
มึงมั่วปะเนี่ย
อันนี้คืออะไรวะ
ไม่ถามแล้ว
เอออันนั้นแหละ
เฮ้ยมึงอ่านเห็นเหรอ กูยังมองไม่เห็นเลย
ซอฟติ้นอะไรวะ
นี่อ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
ฮัลโหลครับ
ใครเนี่ย
ไม่รับโทรศัพท์เหรอ เฮ้ย
มีอะไร
เออ
พอมาปวด
โอ้ยเฮียหนาไปไหม
ยังไงไอ้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
น่าได้ฟิว
ต้องเก็บทุกรายละเอียด
ใช่อะ
อย่าทำโน้ตบุ๊กนะ
มึงดูดิฟิวมึงว่าผ่านไหม
เสร็จแล้ว ตามมึง
แต่งมา
ตามกูแล้วแบบไหน
แบบไหนไปให้ก็รู้
เอ้าเลือกแบบไหนล่ะ
แต่งมาโชงแล้วเนี่ย
แบบของอีนี่ สวยไหมล่ะ
จัดมา โอ้โหดูคิ้วกูสิ
แล้วผมต้องสีเขียวป่ะ
เออผมต้องสีเขียว
นั่นแหละ
เดี๋ยวก่อน อันนี้ เออ
ใช้เลยใช้เลย
หมดแล้ว กูบีบคนเดียวก็หมดแล้ว
นี่ทานนี้ก่อน ถือก่อน
คืออะไรอ่ะ
ไม่มี
ตายฮะ
ตายหง
หมดแล้ว
โอ้
หมดแล้ว
เฮ้ยแขนกูไม่ทา
ต่อ มันนานไป
ไม่คืออะไร
ไม่อะ
ทำไมติดป่ะ
เป๊ะเวอร์จบเสร็จ
เสร็จแล้ว จบแล้ว
ไปคู่ต่อไปครับ
แล้ว
นี่ฮะเรามา อันนี้แบบ ที่ผมเลือกให้เขา เนี่ยฮะ เราตกลงกันแล้วไม่ต้องมาปล่อยชุบปล่อยชุบเสียเวลาแล้ว
มันไม่เข้าคู่กัน
มันไม่ใช่เข้าขากัน
อะไรเดี๋ยวเนี่ย
นี่ฮะ อันนี้คือรองพื้นผมเรียนแต่งหน้ามาจากดาวอังคาร
ใช่วะ ไม่ใช่ไม่ใช่เลยเหรอ
เออมึงเชื่อกู ต้องอย่างนี้ เออนี่แหละ สวย
ทำข้างเดียวอ่ะ
เออข้างเดียว เผื่อมันดีก็ดีข้างนึงไม่ดีข้างนึงอ่ะเราทำจุดจุดจุด
จะได้ล้างง่าย
ๆอ่ะ เตะครับ
กูเล่นจะไม่จะเล่นแล้ว
ครับ
แบบ
หมักเล่น
นี่อันนี้
ไอเลี่ย
รูปเยอะดิ
ไอเลี่ย
นี่นะมีแบบนะ
ไอเลี่ย
เหี้ยทำไมขาวโบ๊ะเลย
โอ้โห
มันขาวโบ๊ะเลยว่ะ
โอ้โห
เทสดิเสียเนี่ย
เฮ้ย มึงอยากทำแรง
กูเป็น
แล้ว
อุ้ยใช้หมดเลยเหรอ
เออมันหมดแล้ว
ขี้ของเลยเธอไปเฮ้ยว่ากูเละแน่เลย
ไม่เละไม่เละกูเรียนมาแล้ว
ดูมึงดูพวกกะโหลก
อ๋อ
ดูพวกกะโหลก
ไอ้ของไอ้เหี้ย
มันน้อย
กี่กะโหลก
มันน้อย
กะโหลกกะโหลกยังไม่ถึงเลยคือ
อ๋อ
ไม่ได้ครึ่งกูอะไม่ได้ครึ่งกูเลยอะ
มุด เงาเงียบ
มึงเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
ไปครับเดี๋ยวเราจะไปดู ทุกคนพร้อมกันครับ เดี๋ยวเราจะให้เห็นหน้าของทุกคนกันนะฮะแต่เรามีเกมก็คือ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟแล้วใครขำก่อนคนแรกจะโดนตบ
กระจอก
กี่ทีดี
ตายห่าแล้ว
ทีเดียวก่อน
เราทีเดียวเราเล่นกี่ทีสามรอบนะ มาครับเราเตรียมหน้าที่ตลกที่สุดแล้ว
และเยาวชนอย่าไปทำตามนะ
เราจะ ดีดนิ้วเหมือนเดิม
ไม่ได้กิน
หนึ่งสองสาม
ไอ้ยี่โดนโคตรเหี้ยเลยสัตว์ได้เหี้ยพลเหี้ยจริงไอ้เหี้ย
นี่ เรียบร้อยแสงก็ตก
มามอบ
มาคนละหนึ่งที
หนึ่งทีหนึ่งที
ไปครับปิดไฟ
เฮ้ยเพื่อน
เพื่อน
ยกอก กูปวดท้องเนี่ย
มาหนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยไม่บอกหน้าเลยสัตว์ ไอ้แม็กอีกแล้ว
มองครับมองครับ
รับจบ
ยกอก
รับจบ รับจบ ฝาก
มาครับรอบสุดท้ายกี่รอบสุดท้ายคนละ3 ทีดีกว่า เอาแบบหนักๆมาฮะรอบสุดท้ายคนละ3 ที
จัดไป
เอายังอึบยังหนึ่งสองสาม
พูดเองด้วย3 ที
มา
โดนซะ
เอาหนักๆเลยหนักๆเลย
โอกาสนี้ไม่ได้มีบายบาย
ไปแล้ว พอรู้ว่าโดนแล้วซึมเลยเหรอ
มาครับผมตบคนแรกประเดิม
ถือว่าประเดิม
ถือว่าประเดิม1 2 3
สุดท้ายคนละ3ทีดีกว่า
3ทีดีกว่า
ต่อไปใคร
เอาแบบหนักๆเอาแบบหนัก
แขน แขน อะไรคนสุดท้าย
แม่
ๆ
ไม่โกรธกันนะ
สิ่งที่กูว่า เอา โอ้โห
แบ็คแฮนด์โฟแฮนด์ดูว่าทำพิมพ์ทอง
ฮะก็จบไปแล้วสำหรับ การแต่งหน้าของพวกเราหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจ ถ้า
เขาแต่งกันได้ไงวะ
ทำขนาดนี้กด sub ให้เถอะขอละ
เข้าใจแล้ว
หน้ามึงเทาชิบหาย
เข้าใจได้ไหมนะ
ไม่กูงงว่าหน้าอีพลรองพื้นหรืออีปูนวะไอ้สัส
กด sub เถอะนะ
เดี๋ยวเม้นมาเม้นว่าใครสวย
เดี๋ยวโหวตนะว่าใครสวยกว่าเดี๋ยวจะลงนี่ไว้ในเพจ
เดี๋ยวจะมีโหวตว่าใครสวยที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยอย่าลืมติดตามแฟนเพจ ด้วยนะ
สปอนเซอร์เข้าได้ครับ
เข้าได้เบอร์โทรตรงนี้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 ตรงนั้น วันนี้สวัสดีครับครั้งหน้าจะมาทำอะไร เจอกันสวัสดีครับ
บาย
ยังไม่ได้ดูหน้าตัวเองเลย
ไม่ดูเลย
ไม่ดูไม่ต้องดูหน้าตัวเองในกล้องนะ